大家好，早安 Welcome back to ThaiHaoWan นะคะออกจากการกักตัวแล้วนะคะ ก็สิ่งที่อยากทำมากที่สุดนะ หลังจากนี้ไปดูกันว่าอยากทำอะไรมากที่สุดมาวังออกมาก็คือการมาหาผู้ชายไต้หวัน
โอ
ก็คือการมาหาผู้ชายไต้หวัน
โอเค
เย้ Last day. โอเคค่ะ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ นี่ เตรียมตัวเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ไปนั่งแท็กซี่เนาะ ก็ก่อนไปก็ขอชั่งน้ำหนักแป๊บนึง <laughs> ขอชั่งน้ำหนักก่อน มันหนักกระเป๋าอ่ะ มันหนักกระเป๋าจริงๆนะ เดี๋ยวนะ กระเป๋า5โลเลยเหรอ โอเค นี่นะคะ เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกระเป๋าหนักทุกใบเลย ไม่มีใบไหนไม่หนักเลยนะคะ โอเค พร้อมออกเดินทางค่ะปะ Let's go จัวปัง ค่ะ ตอนนี้นะคะ นั่งรอแท็กซี่นะคะ โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอสักพักก็จะไป ที่ ไทเปนะคะ เข้าเมืองไทเปแล้ว ซึ่งมาตรการของ NTNU นะคะ ก็คือหลังจาก selfquarantine 14 วัน นักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องทำ Self Health Management ใช่ไหมคะ ซึ่งเขาจะแยกก่อนนะคะ แยกนักเรียนที่ทำ Self Health Management 7 วันเนี่ย ไปอยู่ที่ NTNU In ก่อน ก่อนที่จะเข้าโดมในนะคะ ก่อนที่จะเข้า Dormitory ใน ก็ตอนนี้นะ เดี๋ยวรอแท็กซี่เรียกไปตรงNTNU In นะคะ โอเค นี่บรรยากาศโรงแรมเดี๋ยวให้ดูนะคะ โอเค ตอนนี้อยู่ในแท็กซี่แล้วนะคะ กำลังเดินทางไปไทเป นี่ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง มั้ง ดูจาก Google Map ถึงแล้วนะคะนี่ตอนนี้ถึง NTNU Inn แล้วนะคะ นี่ก็คือที่พักที่มหาลัยนะคะ จัดแยกไว้ให้สำหรับนักเรียนที่ selfquarantine 14 วัน แล้วก็จะต้องมาทำ Self Health Management นะคะ 7 วันก็จะต้องแยกมาที่นี่ ซึ่งห้องหนึ่งจะอยู่ 4 คนนะคะ ก็มันจะเป็นเตียงแบบนี้ เตียง 2 ชั้นนะ 4 คนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือเป็นอย่างนี้ มีระเบียงตรงนู้น เขาก็จะจัดนี่นะคะ อุปกรณ์ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะ ไดร์เป่าผม มีเซตแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีslipper สำหรับ 4 คนนะคะ ไม่แย่นะ แล้วก็นี่นะ ห้องน้ำนี่นะคะ มีตู้เก็บเสื้อผ้าด้วย แต่ว่ามันอยู่แค่ 7 วันเนาะ ก็น่าจะไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรมากมาย ซึ่งระหว่างนี้เราก็ใช้ชีวิตปกติได้นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนเนาะ แล้วก็สิ่งที่อยากทำมากที่สุดนะ หลังจากนี้ไปดูกันว่าอยากทำอะไรมากที่สุดระหว่างออกมาก็happy มาก เดี๋ยวขออนุญาตไปพักก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ bye
1 hour later.
Let's go, let's go. มันอยู่ตรงนั้นเห็นยัง Let's go. ว้าวว้าว 皮卡布，恭喜，等很久吗？
多少？What?
很开心吗？跟我见面了。
Of course I'm happy. Of course I'm happy.
Why not have look not happy?
What? I'm not happy. I'm very happy.
对啊。
Oh, where will we go?
Eat lunch.
สิ่งที่อยากทำว้าว กล้องไปไหน สิ่งที่อยากทำมากที่สุด <laughs> ก็คือหลังจากออกมาจากโควิด
What?
Wait, I just want to say Thai first.
Oh,
<laughs> ก็คือการมาหาผู้ชายไต้หวัน
oh, okay.
<laughs> ไม่ใช่นะคะ คือวันนี้วันเกิดนาง他的生日，所以那我们要 celebrate, right? What we would like to eat today?
The Thai food you want?
<laughs> Actually, it's his birthday, but I already forced him to, I want to eat spicy food. So bring me to eat Thai food, right?
Yes, of course.
<laughs> So, okay, we will go to eat Thai food. 在哪? Where?
Let me take a look.
Okay, let me check where we will go Thai food. Actually, in Taiwan, have a lot of Thai food, Thai restaurant. So let's see where we will go.
We just go to the MRT first.
Okay, we will take the MRT first. Nearby 公馆那个捷运站 MRT station, it has a lot of, not a lot, but just like more than two or three Thai food restaurant.
Which one?
This one also, and maybe have
Oh, so cool. Hey, hello.
that is closed.
Yeah.
Oh my god!
And for 3 days, and today is the last day they take a break. <laughs>
So poor. Hi.
It's also the Thai food, but still closed.
And it's so poor today. What is the day? This is also Thai food, but also closed. So maybe
So how about we try that one?
we need to try over there. Okay, let's go because hungry.
How about this?
Of course, hungry. So let's go.
วันนี้ออเดอร์ 3 เมนูค่ะ เมนูที่พลาดไม่ได้เลยก็คือกระเพรา วันนี้ขอออเดอร์กะเพราเนื้อค่ะ ป่าเผาหนิวโร่ แล้วก็กินเผ็ดเผ็ดแซ่บๆหน่อยก็เป็นกุ้งผัดพริกค่ะ กงเป่าเชียเหริน แล้วก็ยังมีซดน้ำซุปต้มยำทะเล สวาล่าไหเชียนทาง และอีกหนึ่งเมนูสุดฮิตที่ไต้หวัน และมีที่ไต้หวันเท่านั้น คือเย่เลี่ยงเชียปิ่ง เมนูที่เป็น คล้ายๆกับกุ้งชุบแป้งทอดบ้านเราแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนพระจันทร์ค่ะ ก็เลยเรียกว่าเย่เลี่ยงนั่นเอง เอาละค่ะ ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ แล้วอาหารที่สั่งมาจะอร่อยขนาดไหน ให้เจ้าของวันเกิด confirm เลยค่ะ